ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ก็จะเป็น คิวของ L3408 เราได้ทำสีตัวใหม่กับสีกาบนะครับลูกค้าต้องการใส่ล้อยกสูงครับ คุณลูกค้าสามารถสั่งสีกับเราได้นะครับจะเอาสีหวานๆแซ่บๆแจ๊ดๆยังไงครับได้เลยครับ Sarot Thodsaporn จัดให้นะครับ รับประกันเรื่องสีด้วยครับไม่มีจืด แน่นอนครับของเรา สีผสม แล้วก็คุณลูกค้า ต้องการล้อสูงเราก็จัดหาให้ได้นะครับหรือคุณลูกค้า หามาเองเราก็ ใส่ให้ได้ครับแล้วก็บริการจัดส่งโดยรถสไลด์นะครับ รับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ งานที่ออกไปก็คือต้องสมบูรณ์นะครับหรือผิดพลาดน้อยที่สุด โดย Sarot Thodsaporn ครับรับประกันสินค้านะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับจำหน่ายรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นเต็มคันครึ่งคันค่อนคันและรถเมืองไทยคูโบต้าอิซกิยันมาด้วยนะครับและถอดอะไหล่ทุกชิ้นที่คุณลูกค้าต้องการนะครับคุณสามารถซื้อครึ่งคันค่อนคันก็ได้หมดนะครับ ของผมยินดีให้บริการครับเบอร์โทรของผมนะครับ 095-424-9698 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ นี่ครับหรือท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวร้านผมครับจับ GPS มาเลยครับ ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ